สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับปิ้นอีกแล้วนะคะ เราอยู่กันที่ช่อง YouTube Ford by Printzz ค่ะ วันนี้มาพบกับรถนะคะ Next Gen Everest คันนี้เป็นสีขาวมุก แล้วก็เป็น Next Gen Everest Sport บวกแพ็กเกจ 58,000 นั่นเอง ราคาจะจำหน่ายคันนี้นะคะ จะอยู่ที่ 1,577,000 บาทค่ะสำหรับราคาตัวรถนะคะ โปรโมชั่นพิเศษก็คือเดือนนี้นะคะ จะเป็นดอกเบี้ย 0.99%ค่ะ ดาวน์เริ่มต้นที่ 25% 48 งวด เริ่มต้นที่ 0.99 นะคะ พร้อมด้วยชุดแต่งแบบนี้เลยค่ะ เราแต่งให้นะคะ ฟรีค่ะแบบ victor ค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าโปรโมชั่นนี้นะคะ สามารถติดตั้งอุปกรณ์อะไรให้กับลูกค้าบ้างนะคะ พร้อมออกรถคันนี้เลยนะคะ ก็คือคันนี้นะคะติดตั้งนะคะ เป็นชุดแต่งแบบ victor ซึ่งก็จะประกอบด้วยนะคะ ชุดแต่งกันชนด้านหน้าค่ะทำสีเดียวกับตัวรถพร้อมด้วยแบบสี two-tone ก็คือตัดกับสีดำเงานั่นเองค่ะ ด้านล่างนะคะ กันแข้งค่ะ ก็จะเป็นโลโก้พิเศษของ victor นั่นเองแบบนี้นะคะ สวยเพิ่มความหล่อเท่นะคะ ความดุดันให้กับตัวรถลูกค้าท่านใดชื่นชอบก็ดูเป็นแนวทางได้นะคะ แต่จริงๆแล้วจะมีชุดแต่ง victor แบบเวอร์ชัน2นะคะ ซึ่งกระจังหน้าเนี่ยจะเป็นอีกแบบหนึ่ง ลูกค้าสามารถเลือกได้ค่ะ เป็นแบบเวอร์ชัน1หรือเวอร์ชัน2 กระจังหน้าเนี่ยจะเป็น FORD อักษร Ford สีดำนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดชื่นชอบแบบสีดำล้วนแล้วก็ทำให้รถเนี่ยดุดันก็เลือกดูได้เป็นแบบนี้เลยค่ะเวอร์ชัน1พร้อมด้วยไฟนะคะ ด้านบน 3 จุด อันนี้สามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะเป็นสีขาวหรือสีส้มนะคะ แล้วแต่ชอบเลย ด้านข้างค่ะ อันนี้นะคะ เพิ่มด้วยขอบคิ้วล้อค่ะ อันนี้เพิ่มนะคะ ปกติก็จะเป็นคิ้วล้อแบบเรียบ ถ้าลูกค้าไม่ชอบแบบเรียบก็สามารถสั่งติดตั้งเพิ่มได้ค่ะ อันนี้จะเป็นคิ้วล้อนูนออกมานิดนึงนะคะ ก็สวยงามแบบนี้เลยค่ะ ในสำหรับในตัวของด้านหน้าของรถนะคะ ที่เราทำการติดตั้งชุดอุปกรณ์ตกแต่งให้กับลูกค้าค่ะ ด้านข้างนะคะ ล้อเนี่ยก็จะเป็นล้ออลลอยของ Ford ค่ะ ขนาด 20 นิ้วพร้อมด้วยยางนะคะ ของ Goodyear ค่ะ ก็ทนทานค่ะ สมรรถนะขับขี่ดียอดเยี่ยมค่ะ ด้านข้างนะคะปั๊มโลโก้ อันนี้ก็จะเป็นครอบไฟด้านข้าง ซึ่งจะเป็นสีดำเงานะคะ ของรุ่นสปอร์ต ติดคิ้วกันสาดติดฟิล์มนะคะ ให้ลูกค้าเรียบร้อยค่ะ แล้วก็มีถาดรองมือนะคะ ก็จะเน้นเป็นสีดำเงาค่ะ ซึ่งเข้ากับชุดแต่งของ Ford Everest Sport อยู่แล้วนะคะ มาถึงด้านหลังค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นไฟ LED นะคะสำหรับคันนี้เนี่ย ก็จะเป็นแบบ 2.0 6 เกียร์อัตโนมัตินะคะ ด้านหลังของชุดแต่ง victor ค่ะ ก็จะเป็นแบบท่อนะคะ หลอกแบบ 2 ท่อ ก็ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นเหลี่ยมหรือแบบกลมนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นสีดำเงาเช่นเดียวกันค่ะ ลูกค้าท่านใดชื่นชอบก็สามารถเลือกดูโปรโมชั่นแบบคันนี้ได้นะคะ ตกแต่งแบบคันนี้ได้เลยค่ะ หรือว่าจะเลือกเปลี่ยนแปลงตรงส่วนไหนก็สามารถทักเข้ามาสอบถามพูดคุยได้ค่ะอยากแต่งแบบไหนเท่ๆแบบไหนเราออกแบบให้ได้ นอกเหนือจากนี้ลูกค้าสามารถเพิ่มเงินสั่งให้เราตกแต่งให้ได้นะคะ เอารถไปตกแต่งให้ได้ค่ะ มีบริการนะคะสำหรับลูกค้าเพิ่มชุดแต่ง อื่นๆนะคะ ภายในของตัวรถนะคะ ก็จะเป็นเบาะคู่หน้านะคะ แบบปรับไฟฟ้าสีดำเป็นเบาะหนังค่ะปั๊มด้วยโลโก้สปอร์ตด้านในค่ะ หน้าจอเนี่ยตรงกลางอัปเกรดมาแล้วนะคะ เป็น 12.1 นิ้ว ปกติจะเป็นถ้าเป็นรุ่นสปอร์ตปกติธรรมดาจะเป็น 10.1 นะคะ ก็จะรองรับแท่นชาร์จไร้สายค่ะ หน้าจอ TFT หลังพวงมาลัยค่ะ เป็นแบบดิจิตอลค่ะ ก็จะมีปุ่มปรับฟังก์ชันตรงพวงมาลัยให้มาด้วยค่ะ เป็นแบบ push start นะคะ อันนี้ก็จะมี ที่วางแก้วมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับภายในของรุ่นนี้ค่ะ จะเป็นสี สว่างนะคะ ไม่มี panoramic moonroof นะคะ อันนั้นจะเป็นรุ่น bi-turbo รุ่น up ขึ้นไป เดี๋ยวพามาดูด้านหลังกันนิดนึงค่ะ สำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็นั่งไม่ติดเข่านะคะสำหรับแถว2แถว3จะค่อนข้างเล็กนะคะ เหมาะสำหรับเด็กที่ ขาไม่ยาวมากค่ะ ถ้าขายาวมากก็จะติดขานะคะ ด้านหลัง ในส่วนของด้านหลังอันนี้พับเบาะไว้ พับเบาะเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระค่ะ ถ้านั่งทางไกลก็จะค่อนข้างเจ็บนะคะค่อนข้างเจ็บขาเมื่อยนิดนึงค่ะ ถ้าแถว3นะ แต่เอาไว้ใช้ยามฉุกเฉินได้ค่ะ เดี๋ยวเปิดให้ดู ด้านท้ายกันนิดนึงค่ะ อันนี้ก็ใส่พยางเรียบร้อยนะคะ จะมีถาดสำหรับแถว3ด้วย ภายในห้องโดยสารนะคะ ก็เก็บพื้นที่สามารถพับเก็บเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้นะคะ แถว3นะคะต้องนั่งก็คือสำหรับ รูปร่างเล็กนิดนึงนะคะ ถ้ารูปร่างขายาวไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เนาะเพราะว่าก็ค่อนข้างเมื่อยละค่ะ ทีเดียว ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ โปรโมชั่นดีๆ แล้วก็มองหารถ7ที่นั่งสามารถสอบถามได้ค่ะ เราสามารถตกแต่งให้กับลูกค้าตามที่ลูกค้าชื่นชอบได้นะ นอกจากชุดแต่งแบบนี้เราสามารถแต่งให้ได้ค่ะสุลต่านเราก็แต่งให้ได้นะคะทักเข้ามาสอบถามพูดคุยโปรโมชั่นอื่นๆ หรือว่าราคาส่วนลดก่อนได้ค่ะ ลูกค้าจะไม่เลือกชุดแต่งแบบนี้ ลูกค้าสามารถเลือกรับส่วนลดไปได้นะ แล้วก็สามารถสั่งให้เราแต่งให้แบบอย่างอื่นได้ โดยลูกค้าชำระเงินค่าชุดแต่ง ให้ได้เช่นเดียวกันค่ะ วันนี้ก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ลูกค้าติดตามได้นะคะ ที่ช่อง YouTube Ford by Printzz เดี๋ยวปินทิ้งลิงก์ add ไลน์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ หรือสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ วันนี้ก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ อ่ะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นิดนึงค่ะ 081 นะคะ 796 4997 หรือว่า 086 335 0341 นะคะ ช่องทางการติดต่อค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ